ของฝ่ายผลิตเท่ากันนะเพราะมัน เท่ากันไหม
เท่ากัน
เท่ากันตัวเลขเท่ากัน
ยอดเงินไม่เท่ากัน
ยอดเงินเท่ากันแต่ว่าตัวแปรคืออะไรครับ
พนักงาน
จำนวนคนส่วนหนึ่ง 5% ของเซลล์กับ 5% ของ HR นี่ไม่เหมือนกันแล้วนะ เห็นภาพเนาะเห็นภาพเนาะเวลาอธิบายกับลูกน้องคนจะเข้าใจ นี่เป็นที่มาของคำว่าทำไมแต่ละฝ่ายจะต้องมี force ranking เพราะว่าเถ้าแก่บอกมาว่าโอเค ปีนี้ production ผมมีทั้ง ผมให้ A คุณได้ ฝ่ายบุคคลจะเป็นคนเสนอไปว่า มีงบเท่านี้สำหรับ production เพราะฉะนั้นจะเป็น A ได้เท่านี้จากเงินเดือนของพนักงานที่มีเฉลี่ยเนี่ยเป็นได้เต็มที่10คน คนที่จะได้ขึ้น 7% ได้แค่10คนเท่านั้นเอง ถ้ามากกว่านี้ไม่ได้หมดงบเลย ผู้บริหารก็ต้องมาดูว่าโอเคมันมีได้ แค่10คนไอ้ที่เหลือไปเป็น B แล้วกัน เห็นไหมพอตัดมาปุ๊บ A 100% ใช่ไหมพี่ ลูกน้องพี่20คน A หมดส่งมาปุ๊บเหลือ7คน ลูกน้องก็จะไม่ happy ถูกไหม หน้าที่ของท่านคือต้องไปสื่อสารคุยกับลูกน้องว่ามันเป็นอย่างนี้ไม่ต้องเขียนขนาดนี้นะแต่ให้เข้าใจว่าเวลาที่บริษัท ขายเสร็จทำกำไรปุ๊บมันจะแบ่งเงินจากนี้ มันจะเอากำไรต้นทุนไม่ต้องไปสนใจเรื่องของเขา มันจะเอากำไรมาเพื่อที่จะมา distribute เขาเรียกว่า force ranking distribution กระจายรายได้ ตามน้ำหนัก ของหน่วยงานในแต่ละปีไม่ได้หมายความว่าเซลล์จะเป็นเจ้าตลอดนะอย่างที่บอกนะ ปีน้ำท่วมนี่โอ้เซลล์ได้เหลือแค่ 20% เพราะปีนั้นขายไม่ได้เลย แต่ production พุ่งเขาทำได้หมด ในบางปีมีเคสมากๆอันนี้เด่นในบางปีพนักงาน strike มาก นะสหภาพแข็ง อันนี้ต้องเยอะหน่อยไหมต้องเยอะหน่อยนะ ต้องให้เงินเดือนเยอะหน่อยต้องให้สวัสดิการเยอะ นะ มันเป็นแนวได้ว่าใครสูงกว่าใครแต่ไม่ได้เป๊ะทุกปี ขึ้นอยู่กับนโยบายหนึ่งนโยบายสอง กำไรที่เกิดขึ้นจริงในปีนั้นเอาเนาะโอเคนั่นคือวิธีการ ก็ทำกันแบบนี้ โอเคนะผมตอบไปทีละข้อนะ เพราะฉะนั้นผู้บังคับบัญชาแก้ไขบทประเมินตอบได้แล้ว